สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับเกียงจานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้เมนูเขา ได้เครื่องในไก่มาครับจ้ะ หวงไข่พี่น้องมึงมีทั้งไข่มีทั้งไส้นี่ตับ นี่กึ๋นครับพี่น้อง เดี๋ยวเขามาขัวแกงขัวอ่อมครับแกงขัวอ่อมนี่ผักชีลาวต้นหอมผักอีตูก็ เน่าเบิดแล้วล่ะอันหนาวหลายนี่ลูกโดดพี่น้องเอ้ย นี่บักเขือแช่น้ำไว้เดี๋ยวมันสิแหละ นี่เครื่องเครื่องแกงเขาเครื่องเครื่องเขาอีกขวดนี่มีใบมะกรูดข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกแห้งครับเดี๋ยวอันนี้เขาเอาไปตำเลยพี่น้อง เครื่องปรุงก็บ่มีอย่างหลายพี่น้องมีเกลือน้ำปลาผงนัวแล้วก็ปลาแดกเท่านั้นพี่น้อง ไป เดี๋ยวขออนุญาตไปตำเครื่องก่อนพี่น้องมาเดี๋ยวเราลุยกันเลยไป อันดับแรกเขามา ตำเครื่องก่อนพี่น้อง นี่ใบมะกรูดข่าตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกแห้งลงไปตำน้ำกันเลยพี่น้องเอ้ย เอายั่ว ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เครื่องแกงเขาตำเรียบร้อยแล้วมามามาได้เวลาจวดจาดครับ จุดชนวน เอา มาลุยกันเลยครับ กระทะได้ที่แล้วพี่น้องเอาน้ำมันพืชจักหน่อย ไปแต่ขัวเครื่อง นี่ ใส่เครื่องแกงเครื่องที่เขาตำไว้ครับลงไปผัดให้หอมครับ เอาผัดให้เครื่องแกงหอมก่อนพี่น้อง อุ้ยหอมพริกกระเทียม เอาเครื่องแกงหอมแล้วครับกึ๋นไก่ตับไก่หวงไข่ลงไป ใส่หอดพวงนมดิ เอาผัดให้เครื่องในสุกก่อนพี่น้อง เอา เติมน้ำนิดนึงครับ เอา เกลือลงไปเกลือนิดหน่อย น้ำปลาน้อยนึงครับ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าขาดไม่ได้ครับ เอา
ต้มขมกินป่ะเนี่ยพี่
ให้เข้ากันให้เข้ากัน
โอ้ยต้มด้วยแหละ
คนให้เข้ากันครับ ทางหนึ่งอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยของเขาฉันได้สุกอยู่
ได้ได้ได้
ดีมันไม่ได้เต้าสีเขียวนี่ ไม่ได้โคงกัน
ไปกินน้ำหลายมันอิ่ม
เติมน้ำไปอีกครับพี่น้อง
หาผ่าหาแพ้ไปอาบน้ำ
ตามด้วยมะเขือเปราะ
อาบน้ำเลย
แต่เร็วเนี่ย
ฮะ แต่เดี๋ยวได้เอาหมดเอาเมื่อไปเลยอาบไว้มันถึงน้องไม่แตก
<laughs> ได้รวยแล้วอาบรวนเด้อ
ให้ก็คุณ
เอาพี่น้อง ค้นให้เข้าเครื่องดีแล้วก็รอให้มะเขือสุกครับเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยต้นหอมผักชี
โอ้ย
โอ้ย บักเขือได้ทีแล้วพี่น้องเอานี่ลูกโดดลูกโดดลงไป โอ้ยจวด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  ต้นหอมครับ ผักชีลาว นี่มันเนี่ย ผักอีตูครับลงไป เอา ใส่หอมแล้วคนให้เข้ากันครับ ปิดไฟได้เลยพี่น้องมาเนี่ยมา เดี๋ยวมันก็ยอบลง ไปลงถาดได้เลยครับ โอ้ยพี่น้องเรียบร้อยแล้วครับไป เต็มถาดอีกแล้วมือเนี่ย ปวดนะลงไปเลย อุ้ย เต็มคาราเบล เมียมันเนี่ย จังไดสิกินเหลือพี่น้อง เด้ง เอาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ แกงขั่วอ่อมเครื่องในไก่ใส่ผักชีลาวครับมาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันไป
เป็นนี่แหละ เยี่ยมอ่ะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยแกงขั่วอ่อมเครื่องในไก่ใส่ผักชีลาวครับมาพี่น้องจวดจวดน้ำกัน อุ้ยข้าวเหนียวฮะ ปั่นคำใหญ่ๆครับ ขออนุญาตใส่บวงเด้อพี่น้องเด้อ ซีมน้ำก่อนเลย หืม ผ่าน หอมปลาแดก ตับไก่ครับ อืม หอมลูกโดด ไข่ไก่พี่น้อง อืม
ปวดหัวเลยวะ
วางไข่ อืม จวดพี่น้องจวด อ่า โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ อีกครั้งครับ เอาพี่น้องคำนักคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้เด้อ คลิปหน้าที่ยังสู้กินครับพบพ่อเกียงจานครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ